ช่วงสุดท้ายของ News Variety นะคะ เหตุการณ์ความรุนแรงที่เกิดขึ้นในบ้านเรานะคะ
ค่ะ
ทั่วโลกก็รับรู้หลาย
ใช่แล้ว
ครับ
คนเองก็บอกว่าแหมเห็นแล้วก็แบบรู้สึกเป็นกำลังใจ อยากจะให้เมืองไทยกลับมาสงบสุขและก็สันติสุขโดยเร็ว
ค่ะ
ครับ
ก็มีกำลังใจมากมายทีเดียวค่ะสำหรับคนในแวดวงบนวงการบันเทิง
ค่ะ
ใช่
ทั้งนักร้องนักแสดงนะคะ ที่แสดงความคิดเห็นต่อเหตุการณ์ที่เกิดขึ้น บางคนก็โพสต์รูปบ้าง โพสต์ข้อความบ้าง ให้กำลังใจและขอให้ประเทศไทยกลับสู่ความสงบสุขค่ะ จากสถานการณ์ความขัดแย้งทางการเมืองที่รุนแรงมาในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมานะคะเหล่าคนบันเทิงก็เลยออกมาโพสต์ข้อความและรูปภาพผ่านทางอินสตาแกรมอย่างมากมายค่ะ ส่วนใหญ่ก็มีใจความเพื่อให้กำลังใจขอให้ประเทศไทยเกิดความสามัคคีและความสงบสุขอีกครั้งหนึ่งนะคะ อย่างเช่นนักแสดงสาวพลอย เฌอมาลย์ก็โพสต์รูป Pray for Thailand พร้อมด้วยข้อความว่าขอทุกคนร่วมกันอธิษฐาน ขอให้เมืองไทยที่เคยเป็นสยามเมืองยิ้มกลับมาสงบสุขร่มเย็นเหมือนเคยค่ะ
เช่นเดียวกันกับนักแสดงอีกหลายท่านนะครับไม่ว่าจะเป็นคุณบอย ปกรณ์คุณจิ๊บ ปกฉัตรออมสุชา คุณหนุ่ม ศรราม ปั๊ป โปเตโต้เป็นต้นนะครับ ก็ได้โพสต์รูป Pray for Thailand นะครับ แล้วก็ร่วมแสดงความเสียใจ รวมถึงให้กำลังใจเพื่อให้ประเทศไทยเกิดความสงบสุขเหมือนเดิมด้วยนะครับ
ค่ะ
เช่นกันค่ะ รายการ News Variety ของเราก็หวังเป็นอย่างยิ่งว่าเราอยากจะฉลองปีใหม่ เดือนธันวาคมด้วยความสงบสุข
ค่ะ
ครับผม
วิดิฉันชอบมากเลยอ่ะ มุกสันติสุขที่ส่งกันมาใน <laughs> Facebook
ต อนนี้ทุกคนต้องการคุณสันติสุขใช่ไหมคะที่เป็นนักแสดงใช่ไหมคะ
ฉันฉันชอบมาก เอารูปสันติสุขมาให้ฉันเลย
ครับผม
ก็เป็นการสร้างรอยยิ้มในช่วงเครียดๆกันแบบนี้
ใช
แต่
่
ดูเหมือนว่าแนวโน้มวันนี้จะดีขึ้นนะ
อืม
อ่ะขอให้เป็นอย่างนั้นขอให้
อันนี้ก็แอบชื่นใจ
ครับ
เป็นอย่างนั้นนานๆหน่อยนะ
ค่ะ
อ่าติดตามว่าจะเป็นยังไงแล้วกันนะครับ
คะ
ค่ะ